NPN TOY
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ <coughs> ไม่สบายก็กลับมาพบกับเนทอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้อาจจะเห็นสถานที่ที่แปลกตาไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ฟิตเนสค่ะ เพราะว่าเรามาว่ายน้ำนะ แต่ว่าตอนแรกก็จะอัดคลิปที่ตรงสระว่ายน้ำแล้วแหละแต่ว่ามันมีคนอยู่นะคะ แล้วก็คือจะอัดก็อัดไม่ได้นะ เพราะว่าข้างบนมันเงียบกันมากเลยนะคะ แบบว่ายน้ำว่ายใครว่ายมันไม่มีใครพูดอะไรกันเลยแบบ ถ้าจะอัดก็แปลกๆเนาะก็ <laughs> มาอยู่ในฟิตเนสคนเดียวแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะนะคะก็มีอีชั้นคนเดียวค่ะ อืมข้างบนก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ คือเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะ ที่มาว่ายน้ำคือปกติก็จะไม่ว่ายนะ ไม่มีคนมาว่ายด้วย แม่ก็ไม่มาว่ายด้วยนะคะ เพื่อนก็แบบมาเล่นบ้านนะ แต่ว่าไม่ยอมมาว่ายน้ำก็แบบ คือที่เห็นว่าเนทจับอะไรก็เนทเอาโทรศัพท์ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องจับโทรศัพท์นะ ไม่งั้นมันจะล้มลงมานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมารับคำท้ากันนะคะ Top ten favorite song นะคะสิบอันดับเพลงที่ชอบนะ ก็ถ้าเป็นเพลงไทยเนี่ยก็มีหลาย ๆ เพลงเลยนะ แต่ว่าวันนี้เรามาในหัวข้อเพลงอังกฤษค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับสิบกันเลยนะคะ อันดับสิบนะคะ One More Night นะคะ
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the door.
อันดับเก้านะคะ Work from Home ค่ะ
You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work.
อันดับที่แปดนะคะ Face Line ค่ะ
I got all I need when I got you and I. I look around me and see sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me, getting me through the night.
อันดับเจ็ด Pick Tag Per Tag อะไรสักอย่างนะคะ
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag.
อันดับที่หกนะคะ Where Are You Now
Where are you now? Atlantis, under the sea.
อันดับที่ห้านะคะ One Call Away ค่ะ
I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away.
อันดับที่สี่นะคะ Let Her Go
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
อันดับที่สามนะคะ Love the Way You Are Right มั้งถ้าไม่ผิดนะคะ
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's alright because I love the way you lie. I love the way you lie.
อันดับที่สองนะคะ เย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 
There's no need to worry when you got your day ones all around. We ain't in no hurry. We could rock forever long as we could rock together singing.
อันดับที่หนึ่งนะคะ Seven Year ค่ะ ที่ชอบมากๆนะคะ ฟังบ่อยมากนะคะ Seven Year แบบปลื้มมากโอเค
Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was seven years old.
ก็ขอท้าต่อนะคะ ขอท้าต่อนะคะ ทับทิมนะคะ ทับทิมพาพิชยานะคะ ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดอีกแล้วนะคะ แล้วก็ป๊อปปี้นะคะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้นะคะ ก็คนสุดท้ายนะคะ น้องอิงนะคะ Little Inky ค่ะ ก็ท้าต่อสามคนนะคะ อย่าลืมทำด้วยนะ โอเควันนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was seven years